ความเดิมตอนที่แล้ว skill ของธาตุแสงมีดังนี้ skill ที่ 1 ปล่อยลำแสงเป็นทรงกรวยสร้างความเสียหายเวท 250 และทำให้เป้าหมายโจมตีพลาด 80% เป็นเวลา 3 วิใครที่ยังไม่ได้ชมคลิปก่อนหน้านี้ กลับไปชมได้ที่รูปตัวไอ ฮีโร่ตัวต่อไปเขามาจากดินแดนกังฟูเป็นใครไปไม่ได้กับแพนด้าโมเนียมถูกปรับที่ skill 2 ระยะการร่ายเวทลดลงจาก 400 เป็น 350 ใช้ mana เพิ่มขึ้นจาก 50 เป็น 60 ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้อะไรก็แพง ฮีโร่ตัวต่อไปปรสิตต่างดาวเป็นใครไปไม่ได้กับพาราไซถูกปรับที่ skill 2 skill เสริมจะไม่สามารถใช้ได้เมื่อ Infested Creep ถูกใบ้หรือ stun ฮีโร่ตัวต่อไปไม่แน่ใจว่าเป็นหมาหรือหมีใครรู้ช่วย comment บอกทีเป็นใครไปไม่ได้กับพรีเดเตอร์ถูกปรับที่ skill 1ทำให้ศัตรูไม่สามารถหนีได้เป็นเวลา 2 วินาทีและ skill ulti โบนัสความเร็วโจมตีที่เพิ่มให้ผู้โจมตีเพิ่มขึ้นจาก 15% เป็น 20% ระยะเวลาของ buff ที่ผู้โจมตีได้รับเพิ่มขึ้นจาก 3.5 วินาทีเป็น 4.25 วินาทีโหดขึ้นนะแบบมีหน้ามีตาเลยใน patch นี้ ฮีโร่ตัวต่อไปเป็นหนุ่มหมวกฟางแต่ไม่ใช่ลูฟี่นะเป็นใครไปไม่ได้กับชิถูกปรับที่ skill ulti สร้างความเสียหายได้น้อยลงถ้าหากเป้าหมายอยู่ไกลระยะ 300 หรือต่ำกว่า 300 จะโดน damage 100% แต่ถ้าอยู่ไกลเกินกว่า 300 ความเสียหายจะเหลือแค่ 40% ยิ่งใกล้ยิ่งแรงนั่นเอง ฮีโร่ตัวต่อไปเจ้าหญิงคริสตัลเป็นใครไปไม่ได้กับซับปลายถูกปรับที่ skill 2 ของเขาความเสียหายเวทเพิ่มขึ้นจาก 125% เป็น 130% ของพลังโจมตีของผู้โจมตีมาอยู่ณ patch นี้ ฮีโร่ตัวต่อไปนักสอดแนมในตำนานเป็นใครไปไม่ได้กับสเกลถูกปรับที่ skill 2 ของเขา skill ใบ้นั้นเปลี่ยนไปจาก super magic เป็น magic damage แทน skill ใบ้ลดลงจาก 6 วินาทีเป็น 5 วินาทีการปักวอร์ดจะมีระยะห่างจากต้นไม้ในระยะที่ต่ำที่สุดเพิ่มขึ้นจากเดิม 75 หน่วยเป็น 100 หน่วยระยะการใช้ skill เพิ่มขึ้นจาก 100 เป็น 150 ระยะที่มองเห็นของวอร์ดเปลี่ยนจาก 800 เป็น 1,000 มองเห็นได้กว้างขึ้น ระยะที่ศัตรูจะมองเห็นวอร์ดนั้นเพิ่มขึ้นจาก 200 เป็น 300 จะดีก็ไม่ดีตกลงยังไงคอมเมนต์หน่อยนะ ฮีโร่ตัวต่อไปนักไถ่ป้อมระดับเทพเป็นใครไปไม่ได้กับสแคปถูกปรับที่สกิลหนึ่งของเขาความเสียหายเพิ่มขึ้นจาก 140 เป็น 155 ที่สกิล 2 ความเสียหายเพิ่มขึ้นจาก 120 เป็น 135 แรงขึ้นไปอีกต่อไปเป็นสกิล ulti จำนวน gold ที่ได้รับเมื่อฆ่า creep เลนเพิ่มขึ้นจาก 40% เป็น 65% โอเคซึ้ง ฮีโร่ตัวต่อไปเจ้าแม่คริคริคริเป็นใครไปไม่ได้กับทารอดหรือทาโร่ถูกปรับที่สกิลหนึ่งของเขาซึ่งสามารถใช้สกิลหรือไอเทมลบล้างได้ สกิล2ของเขาซึ่งสามารถใช้สกิลหรือไอเทมลบล้างได้อีกเช่นกัน สุดยอดมันอยู่ตรงนี้ ulti ของเขาโอกาสติด critical เพิ่มขึ้นจาก 20% เป็น 25% บอกหลังแตกแหกดักกันเลยทีเดียว ฮีโร่ตัวต่อไปเทพเจ้าสายฟ้าเป็นใครไปไม่ได้กับ Thunderbringer ถูกปรับที่สกิล 3 ของเขาสกิลนี้จะส่งผลต่อเป้าหมายที่ถูกสกิลเท่านั้น จากเดิมผลจะเกิดขึ้นเมื่อ Thunderbringer ร่ายสกิล เข้าใจตรงกันนะฮีโร่ตัวต่อไปเทพเจ้าสายโซ่เป็นใครไปไม่ได้กับทอเจอเรอร์ถูกปรับที่สกิลหนึ่งของเขาใช้มานาลดลงจาก 165 เป็น 150 สกิล 2 ใช้มานาลดลงจาก 160 เป็น 155 เยี่ยมไปเลย ฮีโร่ตัวต่อไปนักเป่าแตรรบเป็นใครไปไม่ได้กับวอชิปถูกปรับค่าอินที่ได้รับต่อเลเวลเพิ่มขึ้นจาก 2.7 เป็น 2.8 ฮีโร่ตัวต่อไปพ่อหมีกับลูกหมีเป็นใครไปไม่ได้กับไวโซถูกปรับสกิล 2 cooldown เพิ่มขึ้นจาก 8 วินาทีเป็น 11 วินาทีแค่นี้ยังปรับ ฮีโร่ตัวต่อไปฮีโร่ตัวสุดท้ายที่โดนปรับใน patch นี้ ชื่ออ่านยากมากเป็นใครไปไม่ได้กับซีมพลาดถูกปรับที่สกิล1ระเบิดครั้งที่ 3 เป้าหมายจะได้รับความเสียหายเพียง 70% ภายในระยะเวลา 2 วินาทีจากการระเบิดก่อนหน้านี้
โอเคครับผมนะหลังจากที่ฟังของทางด้านของ Siri นะครับพูดไปเกี่ยวกับรายละเอียดฮีโร่นะครับผมก็จะลองมาพูดถึงรายละเอียดของไอเทมกันบ้างนะครับผมถูกปรับนั้นก็จะมี 3 ชิ้นใหญ่ๆนะครับผมนะแต่ว่าเท่าที่ผมดูมาแล้วมันการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดน่าจะมีอยู่ชิ้นเดียวนะครับผมถ้าเป็นทางด้านของ Shrunken Head นั่นเองนะครับผม cooldown เพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมนะ65 วินาทีเป็น 75 นะครับผมทำให้การบวก teamfight อาจจะต้องหยั่งเชิงกันสักนิดหนึ่งนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเสียงผมแหบแห้งนะครับผมช่วง 2-3 วันนี้นะครับก็เลยไม่ได้พูดเองก็เลยให้ Siri พูดแทนนะครับผมโอเคครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับผมคุณผู้ชมที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับผมแต่อย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับผมขอพูดอะไรสักนิดนึงนะครับผมยังเป็นช่องหน้าใหม่มือใหม่หัดทำอยู่นะครับผมยังไงก็ถ้าสิ่งใดที่ผมพูดไปหรือว่าทำไปมันไม่ถูกต้องยังไงก็คอยช่วยตักเตือนด้วยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ขอขอบพระคุณคุณ Siri ด้วยนะครับผมที่เสียสละเวลามาทำอะไรแบบนี้นะ <laughs> แม่งโคตรจี้เลยโอเคครับผมนะก็ชอบฮีโร่ตัวไหนและไม่ชอบฮีโร่ตัวไหนก็ลองคอมเมนต์กันได้นะผมว่าตัวไหนมันโดนมันเด็ดมันดังนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ครับผม EP หน้าครับผม บ๊ายบาย